สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูฟุตบอลยูโรป้าลีกนะครับคู่ระหว่างลูโดโกเรตนะครับปะทะกับสเปอร์นะครับเตะกันคืนนี้เวลา เที่ยงคืน 55 นาทีนะครับผม ลูโดโกเรตนะครับไร้ปัญหาเจ็บและก็แบนนะครับ เกมนี้พร้อมส่ง 3 ประสานแอฟริกันลงสนามในเกมรุกนะครับนำโดยเบนาร์เต็กซ์ปาเต้นะครับแล้วก็เอนสวิสมานูนะครับ บวกกับคาลี่นะครับลูโดโกเรตนะครับจะมาด้วยระบบ 4-3-3 นะครับ ส่วนสเปอร์นั้นใช้ตัวจริงเยอะพอสมควรนะครับ โดยจะ drop แค่เคแล้วก็ซนฮึงมินเท่านั้นนะครับ ที่เหลือจะใช้หลักๆ ลงเล่นทั้งหมดนะครับ แนวรุกเปลี่ยนชุดใหม่นะครับนำโดยแกเรตเบลแล้วก็วินิซิอุสนะครับผมเป็นหน้าเป้านะครับ สเปอร์จะมาด้วยระบบ 4-2-3-1 นะครับผม สเปอร์นั้นต้องเน้นแล้วละครับ เพราะว่าเกมที่แล้วพลาดท่าเสียทีมานะครับ มีโอกาสตกรอบนะครับ หากยังเล่นไม่ได้เรื่องอีกนะครับ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่รายชื่อจัดตัวหลักนั้นลงเต็ม steam แบบนี้นะครับ และหลังนะครับทีมของมูรินโญ่นะครับเริ่มเข้าฝักแล้วนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับลูโดโกเลตนะครับ มีจุดอ่อนที่แนวรับหลังห่วยแตกมากมายเลยนะครับ ผมมองแล้วเกมนี้กับการยิง 2 เม็ดสำหรับสเปอร์นั้นไม่น่ายากนะครับ เพราะว่าเป็นต่อทุกประตูอยู่แล้วละครับ ผมมองว่านะครับ วางไก่เดือย วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย mm88 Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง